สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเชื่อมต่อนะครับแอปพลิเคชัน LG ThinQ นะครับกับตู้เย็นนะครับ โดยจะใช้ฟังก์ชันหนึ่งที่อยู่ใน LG ThinQ นะครับที่ชื่อว่า Smart Diagnosis หรือฟังก์ชันที่เรียกว่าวินิจฉัยอาการเสียนะครับ โดยเราจะเชื่อมต่อนะครับกับตู้เย็นประตูบนล่างนะครับ โดยการหาอาการเสียดังกล่าวว่าตัวเครื่องเนี่ยมีความผิดปกติใดๆหรือไม่ โดยใช้แอปตัวนี้เข้ามานะครับช่วยนะครับ เริ่มแรกหลังจากที่เราดาวน์โหลด LG ThinQ เรียบร้อยนะครับ เราก็ กดไปที่บวกตรงนี้นะครับ ก็จะมีข้อคำแนะนำต่างๆนะครับว่า ยังไม่รองรับ 5G จริงๆแล้วตัวแอปตัวนี้ยังไม่ตัว ที่เรากำลังจะทำเนี่ยไม่ต้องใช้สัญญาณ Wi-Fi ใดๆก็ได้นะครับ แค่ขอมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อระหว่างตัวแอปกับตัว Product นะครับ เราก็กดตกลงนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตู้เย็นนะครับ หลังจากนั้น ตู้เย็นมีหน้าจอสัมผัสหรือไม่แล้วก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับ มีปุ่ม Wi-Fi หรือไม่นะครับ ก็ตอบว่าไม่มีนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ เขาก็จะถามว่ามีสัญลักษณ์โลโก้ Tag On หรือไม่แล้วก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์LG Smart Diagnosis หรือไม่ก็ตอบว่าใช่นะครับ ก็เลือกเป็นลักษณะของตู้แช่แข็งด้านบน นะครับ แผงควบคุมแบบนี้หรือไม่แล้วก็ตอบว่า ไม่ใช่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการลงทะเบียน ผลิตภัณฑ์ของตัวตู้เย็นกับตัวแอป LG ThinQ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นลองกดเข้าไปดูนะครับ วิธีการเริ่มต้น วินิจฉัยอาการเสียนะครับ ในเบื้องต้นโดยใช้ LG ThinQ ในฟังก์ชัน Smart Diagnosis นะครับ ก็คือกดไปที่ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีคำแนะนำนะครับ กดถัดไปนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดปิดประตู 5 ครั้งนะครับ เสียงจะดังขึ้นภายใน 8 วินาทีนะครับ เสียง Smart Diagnosis นะครับ เรากดถัดไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเตรียมโทรศัพท์ไปจ่อตรงนี้นะครับ แล้วก็กด ในกรณีถ้าตัวเครื่องไม่พบอาการเสียนะครับ เขาก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับว่าตัวเซ็นเซอร์ปกตินะครับพัดลมปกติและการทำงานของตัวต่างๆปกตินะครับ เราก็สามารถบันทึก การวินิจฉัยเสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็กดว่าใช่นะครับ เราก็สามารถไปดูประวัติได้นะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ นี่เราก็จะเห็นว่าข้อมูลเก่าที่มีอยู่นะครับ โอเคครับ